นี่ขนมทำอะไรอยู่คะ
ทำบัวลอยทำน้ำกะทิ
กะทิบัวลอยอยู่เหรอคะ
ใช่
อืม อันนี้คือ บัวลอยที่น้องหนุนจะทำนะคะ
ใช่ แข็งอยู่
กำลังคนอยู่ใช่ไหมคะคนกะทิอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ ทำไมมันขาวเหมือนนม <laughs> กำลังเอาบัวลอยใส่น้ำ
ระวังโดนมือนะคะระวังโดนมือนะคะเอาตักใหม่ตักใหม่ตักใหม่เลย
ไม่หล่นนะ
อืม
ไม่หล่นมันเหนียว ขนมบัวลอยเสร็จแล้วค่ะน่ากินไหมคะ อร่อย